ในทุกๆวันเจ้าหน้าที่ของวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมจะนำเงินในตู้บริจาคต่างๆหรือว่าตู้ทำบุญภายในวัดมารวมกันเพื่อนับยอดก่อนจะนำไปฝากเข้าบัญชีธนาคารของวัดซึ่งปัจจุบันมียอดเงินฝากอยู่ 114 ล้านบาทจากทั้งหมด 36 บัญชี
ครั้งอย่างเช่นวันนี้
เจ้าหน้าที่การเงินนำยอดเงินฝากมาแสดงเพื่อยืนยันค่ะว่าการบริหารเงินในช่วงที่ผ่านมาโปร่งใสทั้งการฝากเงินรายวันหรือการเบิกจ่ายเงินที่คณะกรรมการวัดสามารถตรวจสอบได้ทุกขั้นตอนการแสดงบัญชีเงินฝากเกิดขึ้นหลังจากไวยาวัจกรวัดพระธาตุพนมคนหนึ่งจากทั้งหมด
รับบริจาคได้ 300,000 400,000พี่ก็จะลงตัวนี้แล้วฉีกตัวนี้ให้คณะกรรมการ
6 คนเรียกร้องให้ตรวจสอบบัญชีของวัดพระธาตุพนมย้อนหลัง 5 ปีซึ่งเจ้าหน้าที่การเงินชี้แจงค่ะว่าเงินรายได้ของวัดส่วนใหญ่มาจากตู้บริจาคหรือว่าตู้ทำบุญมีค่าบูชาดอกไม้ธูปเทียนค่าเช่าวัตถุมงคลเงินบริจาคซื้อที่ดินและการกุศลอื่นๆโดยทุกวันจะสรุปยอดเงินบริจาคของแต่ละส่วนแล้วก็นำมานับรวมกันเพื่อฝากธนาคารซึ่งจะมีกรรมการวัดและเจ้าหน้าที่การเงินนำเงินไปฝากที่ธนาคารช่วงเย็นของทุกวันค่ะ
5 บัญชี แต่ยังมีอีกบัญชีเก่าที่ 31 บัญชีที่พี่รวบรวมได้ที่อยู่ในเซฟ แล้วก็ยังมีบัญชีที่ ยังไม่มีสมุดแต่เป็นบัญชีที่ทางธนาคารแจ้งเข้ามาด้วยในอำเภอทำหนังสือไป ว่าเงินวัดเนี่ย มีบัญชีอะไรบ้าง ซึ่งตัวนี้พี่ไม่แตะต้อง แต่พี่จะแตะต้องเฉพาะที่ มีสมุดแล้วก็ไปปรับยอดที่แบงก์
คือในการเคลื่อนไหว
31 บัญชีอันเก่า แต่อันใหม่นี่มีแค่ 5 บัญชี ซึ่งสามารถตรวจสอบได้ เพราะพี่มีทะเบียนคุงของแต่ละบัญชีชัดเจน
ฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับวัดพระธาตุพนมนะครับชี้แจงครับหลังมีข้อสงสัยเรื่องการแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารจัดการเงินของวัดชุดใหม่ 15 คนนะครับ อำนาจและบทบาทของเจ้าหน้าที่การเงินแล้วก็มีบางคนคัดค้านการแต่งตั้งรักษาการเจ้าอาวาสคนใหม่ครับ มีข้อเรียกร้องนะครับให้ตรวจสอบเงินบริจาคหรือเงินทำบุญ รายได้จากการให้บริการที่จอดรถและงานบุญเดือน 3 ซึ่งมีข้อมูลอ้างว่าคณะกรรมการวัดบางส่วนครับจะได้โควต้าแผงค้าเพื่อนำไปขายช่วงต่อนะครับงานบุญเดือน 3 แต่ละปีจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาสักการะพระธาตุพนมปีละหลายแสนคนครับและปีนี้ครับอาจจะมีการจัดงานบุญเดือน 6 ด้วยซึ่งไม่เคยมีมาก่อนนะครับส่วนรายจ่ายของวัดในแต่ละเดือนครับจะมีค่าน้ำค่าไฟค่าแรงงานค่านิตยภัตหรือเงินถวายพระสงฆ์สำหรับพระสงฆ์ที่มาสอนในโรงเรียนพระปริยัติธรรมนะครับเดือนละ 900,000 ถึง 1 ล้านบาทครับ ส่วนการเบิกค่าใช้จ่ายอื่นๆครับจะมีคณะกรรมการลงนามโดยเจ้าอาวาสหรือผู้ช่วยเจ้าอาวาสไวยาวัจกรหรือคณะกรรมการวัดอย่างน้อย 3 ใน 5 คนจึงจะสามารถเบิกเงินได้ครับ
ก็ต้องเปิดเผยได้
อืม
นะครับก็มันไม่ใช่เงินในเป็นเงินของเราถ้าเป็นเงินส่วนตัวของผมผมก็
ส่วนตัวเนาะ
ยังไม่สามารถที่จะรู้ได้
อืม
เพราะไม่กล้าไปคุยว่าวันนี้ผมขายของได้เท่าไหร่ผมก็ไม่คุยนะ
อืม
ใช่ไหมเราก็คุยไม่ได้ นะครับ
ท่านกำนันมองว่ามันมีจริงไหมครับขบวนการที่อยากไปแฝงประโยชน์เอาเกี่ยวกับในวัดเนี่ย
ถ้ามีระบบแบบนี้ผมคิดว่ามันไม่มีที่จะเข้ามาได้หรอก เพราะว่าการทำงานเรามีระบบที่ป้องกันการทำงาน เยอะ
นายบวรศักดิ์ศรีหนาถลือชาชัยนักวิชาการศาสนาชำนาญการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนครพนมระบุค่ะว่าสำนักงานพระพุทธศาสนารับทราบปัญหานี้แล้วและประสานให้คณะสงฆ์จังหวัดนครพนมตรวจสอบอย่างเร่งด่วนเพราะเป็นเรื่องที่สังคมสนใจ ไทย PBS เคยตรวจสอบงานนมัสการองค์พระธาตุพนมของปี 2567 เปิดแผงค้าให้เช่าอยู่ประมาณ 1,600 แผงค่าเช่าตั้งแต่ 3,000 บาทถึง 12,000 บาท โดยจะมีกลุ่มทุนไปเช่าแผงค้าแล้วก็นำมาขายต่อในราคาสูงกว่าเดิมประมาณ 5-10 เท่า มีการให้บริการสถานที่จอดรถและดอกไม้ธูปเทียนซึ่งอยู่ด้านนอกซึ่งมีมูลค่าแต่ละปีนับ 10 ล้านบาท งานนมัสการองค์พระธาตุพนมหรือว่าประเพณีบุญเดือน 3 มีทั้งชาวไทยชาวลาวเดินทางมาทำบุญสักการะขอพรห่มผ้าพระธาตุพนมตามความเชื่อเป็นจำนวนมากค่ะ